สวัสดีครับ มาแล้วกับหวยฮานอยสามนอยครับผม งวดวันที่ 23 นะครับ สามนอย วันนี้ก็จะมีเลขเด่นพิเศษเด่น 0 นะครับ รอง 3 นะครับผม นอยปกติ เด่น 1 นะครับ รอง 5 นะครับผม พิเศษเด่น 9 นะครับผม รอง 3 นะครับ เด่น รอง สองตัวสรุปคร่าวๆให้เหมือนเดิมนะครับผม สองตัวก็จะมี 03 นะครับ 01 นะครับผม แล้วก็ 19 นะครับ แล้วก็ 53 นะครับผม แล้วก็ 39 นะครับ สามตัวสรุปคร่าวๆให้เหมือนเดิมนะครับผม สามตัวก็จะมี 353 นะครับ 019 นะครับผม 519 นะครับ แล้วก็ 935 นะครับผม วันที่ 23 เดือน 3 64 นะครับ ถ้าไม่ชอบที่ผมเจาะให้เอาในตารางก็ได้นะครับ พิเศษเด่น 0 รอง 3 นะครับ ปกติเด่น 1 รอง 5 นะครับ วีไอพี เด่น 9 รอง 3 นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ สองตัว สามตัว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ